สวัสดีครับสวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับศึกรวมพลคนสมุยบวกเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์นะครับสัญจรกันมาที่เกาะสมุยแล้วเราก็จะเป็นรายการที่จัดขึ้นเป็นประจำนะครับทางช่อง T Sport เจ็ด นะครับ คู่แรกนะครับเป็นคู่ของทางด้านตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับเจอกับทางด้านเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒินะครับ โดยทางด้านตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ ก็มาจากจังหวัดพัทลุงนะครับชกมา แปดสิบ ครั้งครับชนะ หกสิบห้า แพ้ สิบสาม แล้วก็เสมอไป สอง ครั้งด้วยกันนะครับ ฟอร์มล่าสุดนี้ก็มีแพ้ให้กับทางด้านเฟอร์รารี่นะครับแล้วก็ไปชนะเฟอร์รารี่ครับที่จังหวัดสตูลมา ส่วนทางด้าน เฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒินะครับยี่สิบ ปีเท่ากันครับแต่ส่วนสูงนี่สูงปรี๊ดครับหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรนะครับเป็นมวยเข่าครับมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ฟิตซ้อมอยู่ในค่ายเพชรสี่หมื่นนะครับนี่คือรองแชมป์นะครับมวยรอบจากวิกเวทีมวยสามอ้อมน้อยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวให้คะแนนสามท่านมีกรรมการอับดุลอาหรับบีสาหะนะครับมีสาระนะครับแล้วก็กรรมการสมศักดิ์ชนะสูงเนินแล้วก็กรรมการธวัชชัยนามพรหมครับ
อย่างที่บอกครับคู่นี้มีการต่อน้ำหนักให้กันสามปอนด์ด้วยกันนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองกับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครับโอ้โหแต่รูปร่าง ต้องบอกว่าคนที่ได้เปรียบน้ำหนักสามปอนด์ครับพี่ป๋องสูงเหลือเกินครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรด้วยกัน
วิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับ คนที่สร้างเฮอร์คิวลิสจากหัวเท่ากำปั้นครับจนกลายมาเป็นมวยดังครับมาบริกรรมคาถาถอดมงคลด้วยตัวเองครับส่วนคนนี้ครับเก้าล้านเก้าวิชิต อดีตยอดมวยถ้วยพระราชทานครับ หนึ่งในสามทหารเสือของสิงห์มาวินครับ ก็ประกอบไปด้วยเก้าล้านเก้าวิชิตคนนี้ครับนำศักดิ์น้อยยุทธการกำธรและก็เด่นเก้าแสนครับวันนี้มาถอดมงคลให้ครับ
วันนี้มาสองเสือนะครับด้านล่างนี่เป็นบังมะนะครับเด่นเก้าแสนนะครับส่วนอีกหนึ่งเสือนี่ต้องบอกว่าเป็นพ่อลูกอ่อนอยู่นะฮะตอนนี้
ทำไมฮะ
ต้องเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านนะไม่ได้มาด้วยไม่ได้มาด้วยครับ
<laughs> ครับ อ่ะลูกพี่ใหญ่อย่างเสียหนึ่งสิงห์มาวินครับคุณทัชนนท์คชชาสุวรรณครับเปิดหน้าจอทีสปอร์ตเจ็ดตัวจริงเรื่องกีฬาติดตามชมการถ่ายทอดสดอยู่นะครับ นี่คือมวยทีวีถ่ายทอดสดน้องใหม่ครับ ที่จะประกาศศักดาวันนี้เป็นวันแรกเป็นนัดแรกครับจากสนามมวยเพชรบัญชาเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ บอกกล่าวต่อๆกันไปครับ อยู่กับมิสเตอร์ป๋องพินิจพลขันแล้วครับแล้วก็แชมเปี้ยนดนุชการอ่อนวิมล
ก็ต้องย้อนไปก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับหลายคนคงคุ้นชินกับศึกรวมพลคนสมุยนะครับซึ่งจริงๆมันจะเป็นการจัดนัดยิ่งใหญ่ประจำปีนะครับแต่วันนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นมิติใหม่ครับเดี๋ยวเราจะได้ดูกันเป็นประจำทุกวันเสาร์ครับทางช่อง T Sport เจ็ดนะครับ
ปีละครั้งไม่เอาแล้วนะครับ จัดกันทุกเสาร์ดีกว่าครับแล้วก็จะใหญ่แบบนี้ทุกเสาร์แน่นอนครับ เดินเข้าหานะครับทางด้านของตะเภาแก้วครับขุนเขาวัวชนครับจากจังหวัดพัทลุงครับ เจอกับลูกหลานจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
เอาครับถีบไปก่อนครับทางด้านเฮอร์คิวลิสครับ ถือว่าได้เปรียบน้ำหนักครับได้เปรียบรูปร่างส่วนสูงครับวันนี้นี่จะเป็นอย่างไรครับแข้งขวาไปครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าย้อนไปหลายปีเช่นเดียวกันครับในรายของทางด้านเจ้าตะเภาแก้วครับที่ขึ้นชกคู่แรกของรายการครับล่าสุดเจ้าตัวนี่บอกว่าชกกับทางด้านสแกงามจิตเมืองนนท์ครับพี่ป๋องครับ
หลายปีเลยนะครับ ตอนนี้แม่ใส่สูทผูกไทเป็นมวยเงินแสนไปเรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านของตะเภาแก้วครับ ก็เป็น นักชกที่เสียหนึ่งสิงห์มาวินภาคภูมิใจแหละครับ ทำมวยเงินร้อยครับเป็นมวยเงินแสนได้ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็แม่ผ่านขวากหนามมาเยอะครับมาดูครับผลงานของเขาวันนี้ครับหมัดขวานำไปก่อน
ขยับครับเดินบีบครับเจอเกี่ยวครับเกี่ยวยกยังเททิ้งไม่ได้ครับยังไม่ล้มครับเดินต่อครับทางด้านตะเภาแก้วครับ ค่อยๆขยับเข้าหาครับดูทางด้านเฮอร์คิวลิสยังอยู่ในเกมรับซะเป็นส่วนใหญ่ครับแข้งซ้ายมาขวาขึ้นไป
เอาละครับพยายามจะออกซ้ายหน้าครับ เฮอร์คิวลิสในครับ อาชีพหลักเหมือนกันเลยนะครับ เด็กใต้เหมือนกันครับอาชีพหลักก็คือเข่าเหมือนกันด้วยครับ
มาดูกันครับว่าวันนี้นี่ แผนจะเป็นฝ่ายไหนครับที่ชิงความได้เปรียบเข้าก่อนครับเกี่ยวและคืนด้วยหมัดครับทางด้านตะเภาแก้วครับลงทุนครับลงทุนเดินก่อนครับแม่นานๆจะต้องบอกว่าเสียเปรียบรูปร่างคู่ชกนะครับ
โตเร็วเก่งเร็วครับตะเภาแก้วครับเช่นเดียวกับทางด้านของเฮอร์คิวลิสเผลอแป๊บเดียวครับ เด็กๆเหล่านี้นี่กลายเป็นมวยเงินแสนไปแล้วนะครับกลายเป็นมวยเบอร์ต้นของเมืองไทยไปแล้ว
โอ้เสียงดังฟังชัดครับจังหวะเตะขวาของทางด้านตะเภาแก้วครับ ขยับเดินต่อครับ หมัดนำล่องนำทางไปก่อนครับพยายามที่จะเน้นเจาะยางครับเจอแข้งขวาเตะสูงขึ้นมาครับทางด้านตะเภาแก้วถีบไปก่อน
ไม่หมูนะครับวันนี้ครับ แหม หมดยกครับพักก่อนฮะ
มวยพักยกระบบใหม่ที่นี่ที่เดียวเล่นง่ายราคาสนามออกตัวได้ add ไลน์ at Tiger ห้าจี
เอาละครับกลับเข้าสู่บรรยากาศสดๆครับ ที่เวทีมวยเพชรบัญชาเกาะสมุยครับ นี่คือศึกรวมพลคนสมุยครับบัวเกตเพชรซุปเปอร์ไฟท์ครับ นี่คือคู่แรกครับนัดปฐมฤกษ์ของเราครับ ทางช่องทีสปอร์ตเจ็ดผ่านพ้นไปหนึ่งยกครับยกนี้ยกที่สองครับ
เอาละครับยกที่สองนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ครับมุมแดงครับตะเภาแก้วครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์เฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิ เดินเข้าหานะครับ ตะเภาแก้วครับเตะขวาโอ้เสียงดังเพี้ยครับเฮอร์คิวลิสคืนได้ไหมคืนไม่ได้นะครับไม่มีจังหวะก็ไม่ออกพร่ำเพรื่อเลยครับ
ไม่ชัวร์ไม่ออกครับทางด้านเฮอร์คิวลิสครับ แต่ถ้าใจเย็นแบบนี้ไม่ดีแน่ครับเจอเจาะยางไปอีกแล้วครับขยับมาคืนเจาะยางคืนเหมือนกันครับอ้าวครับ ต้องแบบนี้ครับโดนแล้วต้องเอาคืนครับ
มาถูกทางแล้วนะครับ ขยับเข้าไปครับ หมัดขวานำไปก่อนครับคล้องได้คล้องนะตีเข่าขวาครับ มายังครับ ยังไม่ได้ขีดเส้นดวลเข่าอย่างเป็นทางการครับนี่แค่ออเดิร์ฟครับเรียกน้ำย่อยไปครับ
ค่อยๆครับทั้งคู่เนี่ยเชื่อว่าโอ้แต่ล้มลงไปแล้วครับทางด้านตะเภาแก้วครับไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมาใหม่ครับเป็นเกมยาวหนังชีวิตแน่นอนครับ เป็นต้องบอกว่ามวยเข่านี่อาจจะดูกันยาวๆครับช่วงหลังครับแต่นี่เดินใส่กันตั้งแต่ช่วงต้นยกเลยครับ
อ่ะ เป็น เรียกว่าเป็นนโยบายของการจัดการแข่งขันครับต้องชกให้สนุกสนุกทุกยกครับ สับศอกขวาครับตะเภาแก้วครับโอ้พยายามจะห่มพยายามจะคล้องเอาตีเข่าขวามูจะสับศอกไม่ได้ครับตั้งแขนไม่ดีครับเฮอร์คิวลิส
ดูครับคีบครับคีบได้ครับแต่ยังตีไม่ได้ครับมีลูกแก้วเหมือนลูกแก้วลูกกันเหมือนกันครับทางด้านเฮอร์คิวลิสครับแยกออกมาครับสู้กันใหม่ครับ ขยับเดินเหมือนเดิมครับทางด้านตะเภาแก้ว เดินเข้าไปเจอแข้งซ้ายสกัดไว้ก่อนครับ ถีบอีกทีหนึ่งต่อยหมัดก็ยังไม่โดนครับทางด้านตะเภาแก้วตีวงในล็อกคล้องมาดันไปก่อนครับทางด้านเฮอร์คิวลิสครับ
เลือกที่จะรัดเอวนะครับเพื่อให้ตะเภาแก้วตีไม่ได้ครับ มาสร้างจังหวะที่วงนอกครับออกซ้ายหน้าครับเฮอร์คิวลิส ตะเภาแก้วถีบซ้ายนำครับงัดศอกมาหมัดหนึ่ง สอง สามครับแม่ยังโดนไม่ดีครับติดกาติดนวมครับคล้องได้ไหมคล้องได้ไหมตีเข่าขวาครับ คล้องได้ล็อกได้นะครับเฮอร์คิวลิสพลิกมาอยู่เหลี่ยมนอกตีได้ไหมตีได้ไหมอ่ะโดนขวาของตะเภาแก้วครับ ตีไม่ตีตีไม่ตีตีไม่ตีไม่ตีไม่ตีแยกดีกว่าครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไว
แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นครับนอกเหนือจากเข่าล้วนๆของธนตะเภาแก้วนี่มีหมัดมีแข้งครับมีศอกเสริมครับเอาครับเฮอร์คิวลิสนี่ต้องกางตำราตำรารับให้ดีครับ วงในยังเป็นลูกต้องบอกว่าป้องกันตัวอยู่นะครับทางด้านเฮอร์คิวลิสครับแยกออกมาครับสู้กันใหม่ครับ ยังเป็นฝ่ายเดินเหมือนเดิมครับตะเภาแก้วขยับเดินเจอแข้งซ้ายสกัดเอาไว้ครับหมัดเข้าไปครับ เจาะเข้าไปล็อกมาหมัดอัปเปอร์คัตครับโอ้ดูครับมีทุกลูกเหมือนกันครับทางด้านตะเภาแก้ววงในตี
กรรมการแยกมาครับพงษ์พัฒน์ว่องไวครับโอ้โหมวยตัวใหญ่ต้องใช้กรรมการตัวใหญ่ครับ เดินเข้าหานะครับสับศอกซ้ายครับเฮอร์คิวลิสหมัดขวาไม่ถึงครับตะเภาแก้วเข่าขวาของเฮอร์คิวลิสครับหมดยกที่สองครับเริ่มเข้มข้นแล้วครับ
มวยพักยกระบบใหม่ที่นี่ที่เดียวเล่นง่ายราคาสนามออกตัวได้ add ไลน์ at Tiger ห้า จี
ยกที่สามครับโอ้โหนี่ครับสีหน้าก็ค่อนข้างเรียเครียดครับพี่วิทยาเพชรสี่หมื่นครับ ลูกพี่ของทางด้านเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิครับ มาดูกันต่อครับเดินเหมือนเดิมครับทางด้านตะเภาแก้วครับเอาครับไม่ถอยแล้วครับทางด้านเฮอร์คิวลิสครับวงในคีบได้ตีเด้งตีครับทางด้านตะเภาแก้วโอ้โหตอบโต้ยังไม่มีครับจังหวะตอบโต้ครับกรรมการแยกออกมาก่อนครับ สู้กันใหม่ เดินเข้ามาครับยัดเข่าคาไว้ครับป้องกันคีบขึ้นคอได้ไปยัดเข้าไปครับเสียบขึ้นมาครับเอาครับตัวเล็กตีตัวใหญ่ครับแล้วดูครับโหนอยู่บนตัวใหญ่เลยครับทางด้านตะเภาแก้ว
ใช้กำลังแขนแหละครับตะเภาแก้วครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวแยกออกมาครับเฮอร์คิวลิสเดินครับ เตะขวาครับศอกขวาของเฮอร์คิวลิสครับโอ้โหแม่เรียกว่า สับผ่ากาดมาเลยนะครับ โอ้แต่ว่าเจอกำลังแขนของตะเภาแก้วโอ้โหกำลังแขนโดยเฉพาะแขนซ้ายนะครับล็อกแน่นเหลือเกินครับ
โอ้ล็อกแน่นไม่เท่าไหร่ครับจังหวะสอดขาครับไม่ให้ทางด้านเฮอร์คิวลิสตีคืนได้ด้วยครับโอ้โหเอาครับออกไปตั้งรับแล้วครับทางด้านตะเภาแก้วสับศอกมาครับเฮอร์คิวลิสเดินบ้างครับเดินแล้วเป็นอย่างไรเจอล็อกล็อกแล้วคีบคีบแล้วเสียบครับโอ้โห ยังตอบโต้ไม่ได้ครับทางด้านเฮอร์คิวลิส
แยกมาครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ เฮอร์คิวลิสขยับเดินนะครับ แหมเอาละครับแม่ย่านางของค่ายมาแล้วนะครับเจ๊กิ๊กเพชรสี่หมื่น ตีซ้ายตีขวาครับเฮอร์คิวลิสก็พยายามโต้ครับยัดซ้ายราคาครับทางด้านของตะเภาแก้วครับ เนี่ยครับทำให้การตอบโต้ของเฮอร์คิวลิสนี่ยังอึดอัดอยู่ครับเกมของเขา
นี่ครับบีบครับบีบให้เดินครับถีบมาครับสับศอกมา วงในล็อกโอ้โหแต่พอถึงตัวครับดูครับตะเภาแก้วแกคีบได้ครับแล้วลูกแข็งแรงครับตีครับ โอ้โหต้องบอกว่าวงในตอนนี้นี่เป็นการบ้านข้อใหญ่ให้กับทางด้านเฮอร์คิวลิสครับ
ต้องสร้างความแตกต่างแล้วนะครับหาจุดเปลี่ยนครับต่อยขวาลำตัวครับเจอศอกขวาของตะเภาแก้วครับแทงเข่าซ้ายครับเฮอร์คิวลิสถ้าเกิดขวางอย่างนี้นี่มีโอกาสเลยครับ ก็พยายามปรับนะครับเฮอร์คิวลิสครับต้องขวางแล้วครับเนี่ยครับพยายามจะขวางครับแต่ว่าตะเภาแก้วนี้ต้องการคล้องครับอาศัยกำลังแขนครับยัดก่อนครับทางด้านของเฮอร์คิวลิส
มาครับมีจังหวะตอบโต้บ้างครับตะเภาแก้วยัดคืนเสียบมาครับทางด้านเฮอร์คิวลิสตีคืนเอาครับสงครามเข่าครับมีศอกมาศอกคืนโอ้โหอาวุธทันกันแล้วครับตรงนี้ครับล็อกวงในอ่าแยกก่อนครับ
ก็พยายามจะปรับจะแก้ไปช็อตต่อช็อตเลยนะครับ เนี่ยครับมวยไทยครับ ไม่ได้ใช้พละกำลังอย่างเดียวครับใช้สมองด้วยครับชกไปคิดไปครับออกอะไรดีครับศอกซ้ายของเฮอร์คิวลิส ทำอะไรได้ไหมแม่ไม่ได้ครับกรรมการแยก
เดือดครับตอนนี้นี่อุณหภูมิความเดือดเดือดขึ้นเรื่อยๆครับเดินต่อครับทางด้านเฮอร์คิวลิส ซ้ายโอ้โหนี่ครับยัดเข้าไปครับแทงโอ้เอาครับดูครับต่างคนต่างตีต่างคนมีลูกหนักด้วยกันทั้งคู่ครับ
คือตอนนี้เฮอร์คิวลิสไม่ต้องการที่จะไปคล้องแล้วนะครับ อาศัยโยนเข่ายาวๆแบบนี้โอ้ศอกซ้ายครับเฮอร์คิวลิส แต่ว่าระยะประชิดแบบนี้ครับ ลูกจับของตะเภาแก้วครับสร้างปัญหาครับ อ่ากรรมการแยกออกไปครับเฮอร์คิวลิสเดินต่อ
หมัดมาครับแลกกับศอกครับโอ้โหเอาครับหมดยกครับพักก่อนครับพักก่อน
มวยพักยกระบบใหม่ที่นี่ที่เดียวเล่นง่ายราคาสนามออกตัวได้ add ไลน์ at Tiger ห้าจี
ครับ เฮอร์คิวลิสมีจังหวะพยายามที่จะเดินครับยกที่ผ่านมาก็ถือว่าเดินแล้วก็ทำได้ดีครับแต่จังหวะความต่อเนื่องยังไม่มีครับแล้วถึงตัวนี่ครับลูกทีเด็ดของทางด้านตะเภาแก้วครับคีบไว้เลยครับนี่ครับขวางคืนครับแล้วเสียบไปครับ ดูอีกสักหนึ่งจังหวะครับของทางด้านเฮอร์คิวลิส
ขอบคุณนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติโดยดร.สุปราณีคุปตาสาครับ ขอบพระคุณพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการและก็ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยครับเอาละครับสู้กันต่อครับดวลเข่ากันต่อ
ไฟแลบแน่นอนครับยกนี้ครับยกที่สี่ครับ มาดูกันครับว่าเป็นอย่างไรครับขยับเดินเหมือนเดิมครับเฮอร์คิวลิสครับศอกไปแล้วก็มีเข่าตามครับแต่เจอศอกคืนคีบได้ครับทางด้านตะเภาแก้วแล้วกันไว้ก่อนครับดูการตั้งกำแพงกันไว้เลยครับทางด้านเฮอร์คิวลิสครับแม่เจอกำแพงของทางด้านตะเภาแก้วเข้าไป
ต่างชาติชอบนักแหละครับตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับดูแล้วสะใจดีครับเอาแทงเข่าซ้ายมาครับสับศอกซ้ายคืนครับตะเภาแก้วเอาละครับสอดในไล่แขนครับตีเข่าซ้ายครับตะเภาแก้วครับแล้วก็ยกซ้ายบางครับเจอขวาของเฮอร์คิวลิส โอ้เรียกว่าไม่ยอมกันแล้วนะครับ
มาครับแลกกันแล้วครับสีหน้าของพี่วิทยาครับเครียดครับเอาครับ ต้องให้ลูกพี่เครียดน้อยที่สุดครับเฮอร์คิวลิสครับเดินเข้าไปแทงครับสับศอก ตะเภาแก้วล็อกแล้วตีวงในครับพยายามที่จะสอดครับสอดใต้ปีกแล้วหิ้วไว้เลยครับ
แยกมาครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับเฮอร์คิวลิสเดินต่อครับแทงซ้ายครับเนี่ยครับแทงแบบไม่ต้องจับครับแทงยาวๆครับแทงซ้ายยาวๆครับเตะขวามาโยนเข่าขวาครับเฮอร์คิวลิสเข่าขวาของตะเภาแก้วครับแต่ว่าลูกล็อก ลูกล็อกครับล็อกแล้วกดคอครับ กรรมการแยกออกมา
โอ้ลูกเดินแทงแกทำได้ดีครับแต่พอถึงตัวเนี่ยเป็นทีของนันตะเภาแก้วบ้างครับถีบไปก่อนครับเฮอร์คิวลิสแทงซ้ายเจอแข้งขวาสกัดออกมาครับหมัดครับมีครับคืนมาวงในตีหมุนมาหาเหลี่ยมครับล็อกแล้วตีครับทางด้านตะเภาแก้ว
กรรมการแยกออกมานะครับ แม่เขาล้วนๆครับ มีศอกมีหมัดปลาปลายครับหมัดขวาครับเจอเข่าขวาของเฮอร์คิวลิสตีเข่าขวาครับแล้วก็ยกซ้ายบังครับ แยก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 ออกมาอีกครั้งหนึ่งครับเฮอร์คิวลิสเดิน อ้าวตีขวาได้ครับตีขวาได้อีกทีหนึ่งครับเอาละครับต่อเนื่องไหมต้องใช้ต่อเนื่องครับ โอ้ยตะเภาแก้วยกซ้ายบังครับ
อย่าไปยุบอย่าไปช็อตอย่าไปแผ่วให้เห็นครับ เดินต่อครับเฮอร์คิวลิสครับถีบไปก่อนครับ ถีบนำไปจังหวะอู้ถึงตัวครับนี่ครับแกล็อกแกลัดไว้เลยครับทางด้านตะเภาแก้วครับแล้วชิงความได้เปรียบครับขึ้นคอได้อีกแล้วครับโอ้โห
เนี่ยครับกำลังครับพละกำลังครับ เตะขวาครับตะเภาแก้วเตะขวาครับ เตะซ้ายครับ อ่า เสี่ยงเป็นเสี่ยงกันเหมือนกันครับเฮอร์คิวลิส อ่าตอนนี้ถ้าเกิดตีเข่านี้ออกพรรษาครับ ไม่รู้จะ ตีเจ็บไม่เจ็บครับต้องมาอย่างอื่นแล้วนะครับทางด้านของเฮอร์คิวลิสดูครับดูการจับของตะเภาแก้วมีขยมด้วยครับ
โอ้นี่โชว์เลยครับโชว์ความแข็งแรงเลยครับ จากนั้นตะเภาแก้วครับเฮอร์คิวลิสครับจะแก้ยังไงดีครับอย่างที่พี่ป๋องบอกครับต้องหาจุดเปลี่ยนครับโอ้โหโดนหมัดโดนศอกไปอีกครับ วงในล็อกคีบโอ้คีบคืนได้ก็ตีไม่ได้ครับทางด้านเฮอร์คิวลิสครับ แยกออกมาก่อนครับ อ่าหมดยกครับระฆังมาพักสักครู่เดียว
มวยพักยกระบบใหม่ที่นี่ที่เดียวเล่นง่ายราคาสนามออกตัวได้ add ไลน์ แอท ไทเกอร์ ห้าจี
ติดตามกันต่อนะครับเนี่ยครับบรรยากาศที่ เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เกาะสมุยมีอะไรครับคุณแชมป์ครับ
ที่เห็นเห็นนี่ก็น่าจะมีเรื่องของชาวต่างชาติครับพี่ป๋องโอ้โหนี่นี่คือบรรยากาศตั้งแต่ช่วง โควิดเนี่ยเราไม่เคยเห็นนะครับแบบนี้นะครับ
สองปีเศษๆละ
อืม
นี่คือภาพที่เราอยากเห็นนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ครับมวยไทยครับ นำนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยและก็ นำนักท่องเที่ยวมารู้จักศิลปะวัฒนธรรมไทยนำนักท่องเที่ยวมารู้จักกับกีฬาของบรรพบุรุษไทย ยกที่ห้ายกสุดท้ายนะครับตะเภาแก้วแดงเฮอร์คิวลิสน้ำเงิน
และก็นี่คือเหตุผลครับที่นำมวยไทยคู่ดีๆมาจัดที่นี่ครับเราเสิร์ฟของดีให้กับแฟน ทั้งแฟนชาวไทยและก็ชาวต่างชาติได้ดูกันเลยครับเอาครับบนเวทีครับยกสุดท้ายครับคล้องครับแล้วตีครับโอ้ยมันต้องมีจังหวะดิ้นขัดขืนมากครับทางด้านเฮอร์คิวลิสครับแกไปยืนตัวแข็งแบบนี้ไม่ดีแน่ครับ
เตะซ้ายนะครับบวกหมัดขวาครับฮุกซ้ายครับทางด้านของตะเภาแก้ว ลูกคล้องเนี่ยครับลูกคล้องลูกจับครับ แหม ชักจะตื้อๆไปนะครับจินตนาการของเฮอร์คิวลิสครับ ลูกสู้ยังมีครับ หัวใจยังได้ครับแต่ว่าวิธีการเท่านั้นแหละครับโอ้มีกระตุกและตีซ้ายโชว์อีกต่างหากครับ
โอ้นี่ต้องบอกว่าเป็นลูกขู่เลยครับของทางด้านตะเภาแก้วครับ รุ่นราวคราวเดียวกันครับยี่สิบปีเท่ากันครับโอ้แต่ดูตอนนี้นี่ ความแข็งแกร่งแข็งแรงครับของตะเภาแก้วครับ เฮอร์คิวลิสจะมีจังหวะแบบไหนครับแต่พอถึงตัวเนี่ยแก ต้องบอกว่าโดนรัดและแกก็ยืนนิ่งไปเลยครับทางด้านเฮอร์คิวลิส
ขยับเดินนะครับเฮอร์คิวลิส ก็น่าเห็นใจนะครับเฮอร์คิวลิสมาเข้าเวรแทนศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับ ที่ เรียกว่าร่างกายไม่พร้อมนะครับ แต่ว่าก็รู้ตัวล่วงหน้าแล้วก็มีความพร้อมซ้อมไว้อยู่แล้วครับ แต่วันนี้เองทีค่าทีนี่แหมความแข็งแรงของตะเภาแก้วครับเริ่มมองเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าจะเป็นผู้ชนะ
และก็ที่สำคัญคือแม้ว่าจะได้เปรียบน้ำหนักสามปอนด์ครับโอ้โหแต่วันนี้นี่ ก็ต้องชื่นชมครับทางด้าน ตะเภาแก้วครับที่มาแข็งแรงดีเหลือเกินครับส่วนท่านเฮอร์คิวลิสนี่ก็ต้องบอกว่าทำเต็มที่แล้วแหละครับ ต้นๆก็สู้ได้สนุกครับแต่ถึงตอนนี้นี่ลดการ์ดลงแล้วครับพี่ป๋องครับ
อย่างนี้ก็คือสารภาพเป็นในๆนะครับขอบพระคุณครับ พระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับท่านพิพัฒน์รัชกิจประการครับ ขอบพระคุณดรก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยและก็กราบขอบพระคุณครับดรสุปราณีคุปตาสาครับผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
และก็คู่ต่อไปครับที่เราจะได้รับชมกันครับเป็นคู่ของวิวเพชรโกศลครับเปิดโอกาสให้ทางด้านคมเพชรโชติบางแสนได้แก้มือล้างตาอีกทีครับหลังจากที่เจอกันมาสองครั้งครับครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สามครับในการเจอกันของทั้งคู่ครับ
ตอนนี้ปีกลองเชิดแล้วนะครับ ชาวต่างชาติเยอะจริงๆครับ และข้างหน้านะครับ เข้ามาไม่ได้นะครับเพราะว่าจำกัดพื้นที่เฉพาะที่นั่งเท่านั้นนะครับ ก็เลยต้องมีเต็นท์ขนาดใหญ่ครับด้านหน้ามีจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่
ครับ
นะครับแล้วก็มีบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับ มาอำนวยความสะดวก ในการกางโต๊ะกางเต็นท์เก้าอี้ให้นักท่องเที่ยวได้นั่งชมกัน
ต้องบอกว่าสถานที่ภายในเวทีนี่ไม่พอครับล้นครับ เอาครับ ระฆังยกสุดท้ายดังขึ้นครับ มาดูการชูมือ ยืนยันในการตัดสินครับ ใครจะเป็นผู้ชนะครับ
กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวรวบรวมคะแนนจากด้านล่างสามท่านแล้วก็หันไปชูมือที่นักชกมุมแดงครับ ตะเภาแก้วสิงห์มาวินครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้นะครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา